กับข้าวก็มีไม่รู้จะกินอะไร
ไม่เห็นเงาะจริง เนี่ยมองหาแล้ว
มันไม่ใช่หน้าหรอ
จับหรือเปล่า ดูก่อน จับ ก๋วยจับร้านนี้ที่มากินกับทากะนะ ก๋วยจับ จะ
เป็นรวม
เส้นเส้นใหญ่
เอาเส้นใหญ่เส้นใหญ่
ค่ะ
หมูกรอบก็ไข่อย่างเดียวใช่ไหมลูกชิ้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ้าวได้จ้ะรอแป๊บนึง ธรรมดาเนาะ
ต้องเป็นเก้าอี้พลาสติก นี่นะคะที่บ้านเอก็จะมี อันนี้เป็นพี่ใหญ่สุดของบ้าน ชื่อว่าจีด้า จีด้าคะ สวัสดีค่ะ จีด้า ไม่ตอบวันนี้ จีด้า ชื่อจีด้าไหม จีด้า โอเค เขาจะชอบอยู่บนหลังตู้เย็น จีด้า นี่นะคะ พี่ใหญ่ของบ้าน ชื่อจีด้า นี่นะคะ สมคิด คือ ตัวที่สองของบ้านเรา สมคิด <laughs> และน้องใหม่ มารวยกับมีบุญ แมวสีขาวสองตัวนี้เป็นลูกแมวจรที่เขามาอยู่บ้านเอนานแล้วนะคะ เป็นลูกแมวจรจากที่เอมาไทยรอบที่แล้วอ่ะ มันแบบสีเป็นแมวสีสวาดเลยอ่ะ เอคิดว่านะ เอก็เลยแบบ เอกับน้องก็เลยเอามาดูแลนะคะ ชื่อมารวยกับมีบุญ <laughs> น่ารักมาก
ก็คือเตรียมเครื่องแล้ว
เตรียมเครื่องแล้วประมาณนี้ คือที่ไทยผักถูกมาก โดยเฉพาะเห็ดคือ
เห็ดคือชอบมาก
ดีไหม
บีชอบเห็ดมาก
บีชอบมาก ถูกมาก แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ โอเคค่ะ ไปเลย ก็ใส่เครื่องไป จุกๆเลย
พอน้ำเดือดก็ใส่ปลานะคะ
นี่นะคะปลาที่ซื้อมาเมื่อกี้ ปลา ทับทิม ทากะกินได้อันนี้ทากะโออิชิโซ โออิชิโซนะโอ้ย ทุกคนวันนี้นะเป็นวันครบรอบแต่งงาน สิบ ปีของเอกับทากะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่แบบว่าเออยู่โคราชนะคะ แล้วก็ทากะอยู่ญี่ปุ่น แต่อีกสองวันก็เดี๋ยวจะเจอทากะแล้วนะคะ ก็เป็น สิบ ปีที่แบบแฮปปี้มากเหมือนเดิมเลย ฉลองด้วยข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปลา ยี่สิบ บาท ซื้อที่ตลาดเมื่อกี้ แล้วก็จิ้มกับพริกเผาเข้ากันที่สุด มันคล้ายๆไอ้นั่นเนาะบีเนาะ มโนรา ใช่ ขโมยบีมา คือเอว่าพวก แบบเนี้ย กับอาหารไทยคือที่สุดในโลกแล้วนะ ต่อให้เอาแบบซูชิมาโอเคเราอยากกินซูชิจริง แต่ว่า มันยังไงมันก็สู้อาหารไทยไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ โดยเฉพาะ เราเป็นคนไทยเนอะ พวกแซ่บๆ อร่อยๆ มารอบนี้ก็คือแบบโดนไปแล้วส้มตำ มันมีหลายอย่างเลยนะที่แบบยังอยากกินแล้วยังไม่ได้กินอะ อืม อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก อันนี้คือยืนยันได้นะคะ จากเอและทากะจริง อืม ตอนนี้ก็ รอต้มปลาที่บีต้มอยู่ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไป ป้อนข้าวพ่ออะไรเงี้ยค่ะ ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนึง ตัวเองก็กินฝีมือน้องทำ นี่ขนมใส่ไส้ ยี่สิบบาท มีกี่ มีกี่อันหนึ่ง
ห้าอัน แล้วก็ เมื่อกี้กินแล้วไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ไม่หวาน
ว้าวอยู่เนาะ
ว้าวอยู่
ได้แล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน โอเคนะคะ หลังกินข้าวตอนนี้ทุกคนพักผ่อนคือพ่อนอนแม่นอนน้องพักผ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเออ่ะก็จะนั่งตัดคลิปแล้วก็ทำรายการโปรแกรมทัวร์ส่งลูกค้าอีกนะคะ อืม ใช่ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะนั่งทำงาน ตรงนี้ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็จะเป็นวันครบรอบนะคะ วันที่เอกับทากะแต่งงานกัน เราสองคนเนี่ยจัดงานแต่งงาน ประเพณีแค่ที่ประเทศไทย
ครับ วันนี้ทากะกับเฮจังแต่งงานแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
เออ เราอะแต่งงานกันที่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ คือหนึ่งค่าใช้จ่ายไม่แพง สองได้ทำบุญด้วย แล้วแขกเอคือเออะเชิญไม่ได้เยอะ เอก็เลยเลือกที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดงานที่ แค่ประเทศไทย ส่วนเราสองคนไม่ได้มีงานแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า มันแบบแพงมากอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกแค่จัดงานที่ไทย อืม ซึ่งตอนนี้มันก็เร็วมากๆเลยมันผ่าน ผ่านมาสิบปีแล้วค่ะ เป็นสิบปีที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความสุขมากๆ จริงๆชีวิตคนเราอะ มันไม่ได้มีแต่ความสุขหรอกค่ะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคมาบ้างเพื่อทดสอบแบบชีวิตของมนุษย์เราอะเนาะ อืม แต่เอว่าเออยู่กับทากะ รวมเป็นแฟนด้วย แล้วก็รวมแต่งงานด้วยอะค่ะ ก็คือสิบสองปี เป็นสิบสองปีที่แบบ มีความสุขมากๆ แล้วก็ทากะไม่เคยทำให้เอเสียใจเลยสักครั้งนะคะ อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง งองงแงงๆ ส่วนใหญ่ก็จะงอนกันเรื่องแบบทำ YouTube บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้รู้จักทากะ ยังไงเอคิดว่าทากะต้องดูคลิปนี้แน่นอน เออยากฝากบอกว่า คือเอแล้วก็ครอบครัวของเออะรักทากะมากๆนะ ทากะ แบบดูแลแล้วก็ ช่วยครอบครัวเอเยอะนะคะ ก็ อาริกาโตนะทากะ อาริกาโต ทำงานดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนั่งตัดคลิปนะคะ แล้วก็ทำแผนเที่ยวให้ลูกค้า แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราออกไปเดินเล่นในเมืองกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม่ของมารวยกับมีบุญนะคะ เขามีพี่น้องทั้งหมดสี่ตัวก็จะเป็นนุ่นเจ้านินนินนะคะ แล้วก็แม่แม่เทา แล้วก็พี่น้องอีกสองตัว คือแม่เขาอะมาอยู่บ้านเราแบบไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบมีสี่ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่แบบมาอยู่บ้านเองนะ ให้อาหารเม็ดให้ข้าวให้น้ำอยู่ด้วยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อ ตอนนี้เออยากจะซื้อเป็นพัดลมนะคะ อีกอัน อีก อีกตัวหนึ่งพัดลม อืม ที่อยากซื้อ เดี๋ยวเราจะไปซื้อที่ห้างใกล้บ้านตรงนี้ เสร็จแล้วก็อาจจะไปเดินเล่นสวนสาธารณะกับบีนิดหน่อยนะ แบบไปดูบรรยากาศ เพราะว่าเขาทำสวนสาธารณะแบบในเมืองใหม่แบบน่าเดินมาก มีแบบ ตัดยงตัดหญ้าตำทำต้นไม้ แล้วก็อยากจะแวะไปไหว้ศาลหลักเมืองของบ้านเราด้วยนะคะ เดี๋ยวลองขับ รถเล่นแล้วก็ไปซื้อของกันตอนนี้ไปเดี๋ยวไปซื้อพัดลมกัน เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าพัดลมมันราคาเท่าไหร่บ้าง ไปดูดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนะ เขื่อนพิมายค่ะ อันนี้แม่น้ำมูลนะ คือเอกับบีอะตอนเด็กๆอะค่ะ เราตั้งแต่เกิดเลยอะคืออยู่กรุงเทพตลอดนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่โคราชแบบ คือบีก็เพิ่งมาเนี่ย ไม่กี่เดือนเนี้ยที่กลับมาอยู่บ้าน ฉะนั้นเราสองคนอาจจะพูดภาษาพิมายภาษาโคราชอะไม่เป็นนะ ก็คือปกติพูดภาษากลางตลอด เพราะว่าเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะ แต่ตอนนี้ก็ฟังได้นะ แต่ว่าพูดไม่ได้ แต่บ้านเราคือแบบธรรมชาติสวยมากจริง ชอบมากเลย ทากะก็ชอบ ที่นี่ทากะชอบกินผัดหมี่ ผัดหมี่พี่ไม้อร่อย เดี๋ยวไว้ปีหน้าทากะมา จะพาทากะมากินนะครับ
ก็เลขหนึ่งตัวสุดท้ายมันยังมีทันติดเนาะ
จ้ะ อ๋อ
อีนี่ก็เลยปากดีเลขหกได้ตัวสุดท้ายว่ะ
เป๊ะเลย
เลยออกมาหกจริงๆเขาเลยเล่นหลอกกันเนี่ย
เฮ้ นี
อันนี้ของป้าอ้วนเป็ดย่างจุด
่ จ้ะ
อืมปลาอ้วนเป็ดย่างหกเจ็ดแปด
อ้าว อ้าว ทุกคนเอากันเองเลยนะ
เลยค่ะถูก
จ้า
เทียนที่อยู่ในตะกร้าสีชมพูยกยกขึ้นเลยค่ะ
จ้า เฮ้ยดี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 โอ้ยญี่ปุ่นไม่มีนะอันเนี้ยเอาจริงเฮ้ยขยับจริงอ๋อเฮ้ยดีอ่ะอุ้ยมีหลายเครื่องเลยเธอแสงไทยก็สวยนะนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะสวยนี่ที่นี่แบบ feel เหมือนอะไรเดียวคาโมกาวะเกียวโตเออใช่ถูก
อาราชิยามะ
อาราชิยามา
นั่งริมน้ำอะไรเชื่อมากอุ้ยบีว่าอะไรเชื่อมากเลยเหรอเออ
เอ
<laughs> เฮ้ยมีส่วนอีก
ก็ไม่มีน้ำน้ำเหมือนกัน
เนาะว่าไม่ได้นะพี่ไม้น่าอยู่บ้านอนาคตเดี๋ยวจะกลับมาอยู่บ้านถึงตอนนั้นก็แบบอืมมีทุกอย่างลงลงโรงแรมแถวนี้มีหมดน่าอยู่มาก ตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงเย็นเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านไปกินข้าวดูป้อนข้าวพ่ออาหารเย็นนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำมูลเดี๋ยวเขาจะมีแข่งเรือด้วย ประมาณหกถึงสิบพฤศจิกาก็จะมีแบบ เทศกาลประจำปีของพิมายก็คือแข่งเรือซึ่งเอกลับไปแล้วนะเดี๋ยวให้บีเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเอ <laughs> นี่เลย <laughs> ว่าจะมาเปล่า
แล้วก็เป็นวิดีโออย่างนั้นดีกว่า
บ้านจะบกนะครับ ต้องกลับบ้าน ถ้ามากลางคืนก็มืด งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวกันค่ะ